ไหนบ่น้อตัวนี้เนาะ
ไม่ใช่ล่ะ ต้องส่งเลย
อืม ก็ลึกแท้ โอ้ยไก่ข้าง ไปพี่น้องเปลี่ยนแผน <laughs> เปลี่ยนแผนเปลี่ยนหม่อง <laughs> เปลี่ยนไม้ไหมครับพี่น้อง เนาะครับ โอ้ของหนักกำลังขึ้น ปล่อยน้ำมาเฮ็ดหน้าปังนะครับ
น้ำบ่ ลงเขาใส่ทางหัวก็ได้ด้วยล่ะ เออเลยบนคือคือคือ เขาใส่หัวเขาต้องหัวก็ได้
ลงไหนบ่ล่ะ
คืออยู่หรอก
ไปเด้อพี่น้อง
เพื่อนที่เป็นข้ามอยู่ก็ถึง
หาหม่องเลยกัน เออนี่นะจะมี ไปเบิ่งไปลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะได้น้อยได้หลายปานใดพี่น้อง มีไม้ไหมพี่น้อง เอาน้ำก็น่าเฮ็ดหน้าปังนะครับ บุหลวงจะมีอีปูครับบ่ ปูนาปูนา ถ้าคนเลี้ยงปูนามันขายดีดีเด้อพี่น้องเอ้ย มีพื้นที่เนาะ นี่ครับนี่ อืมเป็นห่วยครับ ออกสินกำลังหาอยู่ นี่ครับ นี่ป่าปะ เป็นน้ำใสๆ
เขาเจ้าจกไปแล้วมันเป็นดอกไป
ไปไว้น้ำพี่พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ
ไอ้อาจจะมันเลิกไปจน
น้ำมันหลายเด้ น้ำหลายเป็นหูปูได้พี่น้อง เออเหยียบบ่แล้วเป็นยัง <laughs> เห็นแต่เขาเหยียบบ่
มันนั่นออกมาละขึ้น
มีบ่
เขาบอก
สมแล้ว
หัวแตกเลย
จกเข้าไป จกงูออกมานะ <laughs> ตากล้องแล่นก้อนหมูเด้อ
อ่า
อืม ได้บ่น้อยพี่น้องมาลุ้นกัน <laughs> จกเข้าไปเป็นงูหรือเป็นปูพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
เป็นเป็นเป็นหูตัน
อืม
ไอ้อาดออกไปแล้ว
อืม บ่อยู่พี่น้อง <laughs> ฟาวฟาว ไปไหม
คือว่ายำหมอมัน
ตัวนี้บ่น่าฟาว <laughs> โอ้เป็นลึกๆ อ๋ออ๋อหลุนกันพี่น้องได้บ่
ปาดทั่ว
โอ้ลึกดิ
มีแต่ตัวใหญ่หู
<laughs> ทีมงานขุดปู
หัวมือแล้ว
ยังเนาะไม่ไม่เง่าดิ
โอ้โหคนดา
ไม่เง่าหรือปูอ๋อได้แล้วพี่น้องโอ้
แต่มันดีแต่ว่า ใจดีแห้งเลย
ไข่พร้อมจ้ะ
เป็นหมอมสะอาดที่ดีเลย
นี่พี่น้อง หันมาทางนี้ ยังอ่ะ โอ้บ่อยขึ้นมากสิเนาะ นี่ครับพี่น้องน้ำที่เป็นเฮ็ดหน้าปังนะครับ ผุดขึ้นมาตามทอง อืมน้ำใสๆไฟน้ำมาใหม่ ผู้ใดอยู่ไกลนะครับกับเบ่งเอาน้ำ เบ่งเอาน้ำนะครับ ไปเฮ็ดหน้าปัง เนี่ยเรามาถึงนอนนาคาเฟ่แล้วครับพี่น้อง หลายคนอาจจะเคยมาเนาะนอนนาคาเฟ่บ้านไก่นานะครับ บ้านไก่นานะครับนี่แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูเฮ็ด เฮ็ดเขาหน้าปัง กะสิแห้งแล้งแน่จักหน่อยนะครับ รอเบิ่งหมดแล้วครับบัด เป็นวานเขามันเขียวขึ้นอย่างสวยงามนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ครับคุณกำลังพ่นเขาว่านเขาครับพี่น้อง มันกำลังพ่นเขาอยู่ บริสุทธิ์หมดเลยพี่น้องทางนั้นเขาจะพ่นเขาแล้ว แบบใส่เครื่องพ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นนอนนาคาเฟ่นะครับหลายคนที่เคยมาอยู่ ออนาคาเฟ่ในพื้นที่ของเพิ่นเบิดเลยครับ หน้าช่วงนี้ก็จะเห็นแบบ ฤดูเก็บเกี่ยวไปเบิดแล้วนะครับแล้วก็ไถเฮ็ดไม้เหมือนนี้ครับเพราะน้ำกำลังมานะครับ แต้มที่สิบไปนี่ สิบไปสิบสองไป <laughs> นี่พี่น้องนี่ผลงานนะครับ แดดก็ฮ้อน ปูนาปูนา
เขาปั่นอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นปั่นแล้วมีน้ำอยู่ไหม ตอนเสียงมีคนเชื่อ มึงสิย่างลัดไป
มาพี่น้องมาเลยหอดฝายหอดห่วยแล้วครับ <laughs> ง่ายมองดูปลานกขุม จะมีปูนาปูหินให้เรากินไหม ท่านนี้ครับฝายน้ำอันนี้เป็นฝายน้ำล้นนะพี่น้องเนี่ย ตอนน้ำยังไม่ทันไหลตอนนี้ครับ งมหอยเพิ่มนะเนี่ย <laughs> งมหอย โอ้บรรยากาศดีๆแล้วครับเย็นๆ
น้ำแท้ได้อีเหี้ย
พี่อาร์ตท่านนี้ออมสินพี่น้อง นี่ปะ
หัวจูบว่ะ
เออหอยจูบเอารถ
แม่นบ่
เอ้ยแม่นี่เลยแล้วนะหอยจูบวิลีป่ะพี่น้องเห็นปะ
นี่มันหลอกให้เล่นน้ำอยู่นี่เขาว่านี่
หน่วยบ่ใหญ่ปานใด จูบบ่ได้ก็งมหอยต่อ นะครับบรรยากาศ กว้างๆนะครับงามๆเลย
นี่แหละครับผลงาน
งานที่ใดพี่น้อง
แรงเนาะบ้าน
เฮา
ครับพี่น้อง มาได้อีกอันหนึ่งนะครับ กอกตำบักหุ่ง นั่นนี่กำลังเก็บ <laughs> ขอได้เด้อว่าได้มาลักเด้อ <laughs> แต่ว่าหน้าผู้ใดบู้พี่น้องเอ้ย นี่ครับมีฟางมีอย่างครับ กอกครับพี่น้องดกแห้ง สุกแล้วเพิ่นสิล่นลงล่นลงครับ ติดห้องบักขามพอดีครับ อืม ครับทางนั้นเพิ่น พ่นเข่านะครับนะกำลังเฮ็ดหน้านะครับตอนนี้เป็น อีกฝั่งหนึ่งของนอนนอนนาคาเฟ่นะครับ โอ้ย ยอดอันนี้ครับพี่ กินกับลาบเบิ่งได้เนาะ <laughs> ผู้มักนะครับนี่โอ้งาม หันไปทางพุ่นไปเนี่ยพี่น้องพุ่นทีมงานขุดปูไปต่อแล้วครับ อืมสามทหารเสือพี่น้อง ปัจจุบันมาพามาหาปูผู้ใดเอ้ยหาหนูผู้ใดบ่ ลุยน้ำนะครับ อันนี้ พอปล่อยน้ำมาปูมันก็สิออกเนาะแต่มันสิออกยามมื้อแลงหมดแล้วครับพี่น้องเนาะ <laughs> เกิดทำไมเกิดโดดเดียวอย่างเงี้ย โอ้เนาะ <laughs> มีหน่วยเดียว <laughs> อีเด้ โอ้มันแข็ง <laughs> อ่ะเหี่ยวน้ำขังนะพี่น้อง
มันก็ถึงยังไม่โผล่ขึ้น หน่วยเขาว่ากู
เป็นว่านละติ แม่นบ่ว่านอะไรกัน
แม่มันเป็นจังสีเขียวหน่อยๆ แม่นบ่
เนี่ยมาขอบขอบ
เอ้า
<laughs>
เป็นอะไรก่อนเขาคือใช้บ่ได้ นี่เขานี่เขาก็ขุดไม่นี่ นี่เที่ย มันแตกมันตัว ก็คือจะซักถือว่า
ได้ปะล่ะ โอ้ได้อยู่
อยากจะเอ่ยว่างั้นป้าดหูนี่แม่หัว
ลึก
อือเป็นไง ลองซักเบิ่งดู
ปูนาปูนา
ถ้าว่าซักก็สินี่
โอ้มันลงไปแล้วนะ
อืม
ขุดอีกแล้ว
นี่ล่ะ
เห็นตัวอยู่บ่
จกเข้าไป
เออ ยกเบิ่งบัดนี้ ไปวางให้
เลือดไถ
ไหนอะ
เฮ้ยเขา
โอ้ไปดูหัว ปั๊บปั๊บเปีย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 บหัว ปั๊บเปียบไปแล้วหัว หัวโอ้สองตัวสามตัวหัว ดูนะ โอ้ เกือบมันเตะหูเลย
นะครับที่สุดมุมแล้วพี่น้อง หน้าไผ่บูพี่น้องติดนอนนาคาเฟ่นะครับ เพื่ออาจจะเคยมาในขอนแก่นนอนนาคาเฟ่บ้านไก่นานะครับตรงนี้ นี่ครับ ยังอ่ะ <laughs> ปล่อยน้ำเขาไม่ปูเริ่มออกพี่น้อง ปูหน้า ลงไปเรื่อยๆ
เนี่ยบอกเขา สั่งเขาจะว่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปท้ายที่บ้านแล้วแต่เพิ่นบอกว่าหอยยังไม่รู้กัน หอยเชอรี่แล้วพี่น้องไม่น้อยๆ หอยหน้าหอยหน้ากับเบื้องลักษณะกับบอกนะคล้ายกันเลยครับ หอยเน่าอันนี้ก็เน่าสิ <laughs> สุดทางแล้วพี่น้องบัด เอาไปย้อนกลับนะครับบัด อืม
อยากกอดไอ้จากสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยเพราะไอ้คนมีเจ้าของลอยไม้กอดหน่อยนะพอหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้ไอ้มาครองแต่มากอดน้องจากสองนาทีกอดโดนโดนน้องยานคนเห็นเพราะน้องนั้นเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงมีเมียแล้วน้องก็ยังหากให้ความภักดีอยากกอดจากสองนาทีได้กอดแค่เนี้ยดีใจอย่างแน่ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงไหลมาของเพิ่นต้องตอกกระเทินย้อนไอเมียแต่งถึงน้องฮักไออย่างแหงแต่น้องบอกกล้ายังสามีใคร